พบกันหลังเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์นะครับแหมพบกันสักนิดหนึ่งนะ ถึงแม้ว่า เพื่อนรักของเราอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่ไม่อยากจะ โอภาปราศรัยกับใครๆนะครับ แต่ก็ต้องมาพบกันแหละนะครับ คืนที่ผ่านมานะครับบิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์นะครับดาร์บี้แมตช์นะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าเพื่อนร่วมเมืองอย่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก่อนเกมแล้วก็ แอบหวังเล็กๆแหละนะครับ ว่าผีแดงหลังจากที่ ฟื้นไข้ <laughs> เรียกว่ากันนะ ฟื้นไข้ มานะครับ อาจจะมี เซอร์ไพรส์นะให้เห็น เราก็อืมนะ <laughs> แต่นะ ต้องบอกว่า คือไม่ใช่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ดีนะจริงๆเมื่อคืนก็มีหลายจังหวะที่ทำได้ดีนะครับ เพียงแต่ โอ้โห มัน แมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะนะโอ้โหผมเห็น ดูเราไม่ได้ดูเมื่อคืนนี้โอเคเราต้องเดินทางเราไม่ได้ดูเช้ามาเราก็มาดู ไฮไลท์นะครับ โอ้ยเด็กนรก <laughs> โอ้น่ากลัวมากนะครับ จังหวะทะลุทะลวงเขาเรียกว่า <laughs> จริงๆควรจะแฮตทริกด้วยเมื่อคืนนี้นะครับแต่ก็ นั่นแหละนะครับ <laughs> ด้วยความเบื่อเฟือ จัดให้เพื่อนฟิลโฟเดนไปแทนก็เลย ได้แค่สองประตูนะก็ เห็นจังหวะ วิ่งวิ่งตัดหน้า กองหลัง <laughs> นะ กองหลังระดับเทพ <laughs> คือเราเห็นเลยว่าอืมสปีดบอลนี่ ต่างกันแบบ ชัดเจนนะครับวิ่งมันแบบเหมือนผีอ่ะเออเด็กนรกจริงๆนะ โอ้ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เออร์ลิงฮาลันด์ฟอร์มเข้าฝักเนี่ย ใครก็หยุดเขาไม่ได้นะครับว่าอย่างนั้นเลย นั่นทำให้ ผลการแข่งขันมันก็เป็นอย่างที่ว่าแหละจริงๆแมนยูก็มีจากหลายจังหวะนะครับถ้าถ้าว่าเรามาดูกัน ในภาพ ย้อนหลังนะครับแต่ก็ ความละเอียดความ คมความเด็ดขาดมันยัง ไม่เพียงพอนะโชค เทพีแห่งโชคก็อาจจะไม่เข้าข้างด้วยส่วนหนึ่งนะครับนั่นทำให้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พ่ายแพ้อีกนัดหนึ่งนะครับ ผ่านไปสิบนัด แพ้ไปห้านัดแล้ว ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ ย่ำแย่แหละนะครับแต่ก็นะ คือต้องยอมรับแหละ นี่คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ไง ไม่ใช่ว่าเราไปอยู่ใต้ตีนซิตี้นะคือต้องยุคนี้ต้องยอมให้เขาจริงๆนะครับว่า แกร่งแข็งแกร่งทุกตำแหน่งจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ เด็กผีก็ ผมเข้าใจได้แหละผมเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วก็ เอาใหม่นะเรา <laughs> เออวันนี้ เห็นแล้วเห็นใจเห็นคือคือคือโอ้ต้องบอกว่า ใครเจอซิตี้ชั่วโมงนี้ต้อง เตรียมตัว <laughs> เป็นแต่เขาจะ เผลอเออจังหวะเผลอแล้วก็ไปพลาดใต้ทีมแบบเพศแบบ เรียกว่าอะไรพวกกลางกลางตารางท้ายตารางแบบไม่ทันตั้งตัวแค่นั้นแต่ถ้าเป็นทีมในวันหน้าเดียวกันเนี่ยเชื่อเลย <laughs> ซิตี้เน้นเมื่อไหร่นี่ โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับเราคิดเรากำลังเหนื่อยแทนตัวเองที่จะได้เจอซิตี้นะไม่ช้าไม่นานนี้นะครับก็นะ ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ก็ทำให้แมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยัง ต้องควานหาชัยชนะ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังอยู่กลางๆตารางอยู่นะครับยังไม่เสียหายเพิ่งผ่านไปสิบนัดนะครับมี สิบห้า สิบหก แต้ม ก็ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ ล่นย่นระยะห่าง ระหว่างจ่าฝูงนะครับอย่าง ท็อตแนมฮอตสเปอร์เหลือ สาม สอง สามคะแนนไหม สองคะแนนสิเออ ยี่สิบสี่แต้มนะครับแต้มเท่าอาร์เซนอลแล้วตามหลังทีมจ่าฝูงสเปอร์ที่มีอยู่ยี่สิบหกคะแนน ส่วนหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็อย่าไปพูดเยอะให้เพื่อนเจ็บช้ำน้ำใจนะครับเมื่อคืนนี้ก็ตามได้ตามเป้าเก็บสามคะแนนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่แอนฟิลด์สามประตูต่อศูนย์นะครับก็ ไม่ใช่เกมยาก แล้วก็มีโมเมนต์ดีๆที่ ดิโก้โชต้ายิงได้แล้วก็ชูเสื้อให้กำลังใจกับ ลุยส์ดิอาซที่ ข่าวว่า ครอบครัวพ่อแม่ถูกจับเป็นตัวประกันที่โคลอมเบียนะครับซึ่งซึ่งข่าวล่าสุดนะครับก็เห็นว่าทางตำรวจก็ได้ช่วย พ่อและแม่ของลุยส์ดิอาซได้ปลอดภัยแล้วโอ้ก็ถือเป็นข่าวดีวันนี้นะครับก็ เอา ฟุตบอลก็เวลา สมหวังก็ดีใจแหละนะครับส่วน เวลามันพลาดมันก็อันนะก็ต้องยอมรับแหละนะครับ เอา พบกันแค่นี้แหละนะครับยินดีร่วมกันครับมีสุขทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ